Tinder เผยรายงานประจำปี Year in Swipe ภาพรวมการเดทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเทรนด์ที่กำลังมาแรงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปัจจุบันคนโสดออกเดทด้วยแนวคิดใหม่ที่มีความชัดเจนมากขึ้น มองหาความสัมพันธ์ที่ตรงกับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง รู้สึกได้ถึงความจริงใจ และอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง เมลิสซ่า ฮอฟลีย์ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดของ Tinder ได้กล่าวว่า คนโสดเริ่มเปิดใจยอมรับและมีความตั้งใจในการหาคู่มากยิ่งขึ้น โดยกล้าที่จะเปิดเผยสิ่งที่ตัวเองต้องการ และกล้าปฏิเสธสิ่งที่คิดว่าไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้เกิด สาม เทรนด์ใหม่ที่โดดเด่นในปี ได้แก่ Loud Looking ความสัมพันธ์ที่ชัดแบบตะโกน Kiss-mate ความสัมพันธ์แบบรักนี้ชะตาลิขิต และ Nano-ship ที่หมายถึงการนิยามทุกความสัมพันธ์ แม้จะเล็กๆ ระดับทุกความสัมพันธ์ เทรนด์เหล่านี้เป็นล้วนแต่การส่งเสริมให้เกิดความมั่นใจในการระบุถึงความต้องการของตัวเอง ที่เรียกว่าชัดแบบตะโกน รวมถึงการดื่มด่ำกับช่วงเวลาแสนสุขผ่านการทำกิจกรรมแบบรักนี้ชะตาลิขิต หรือการค้นหาความหมายของความสัมพันธ์ที่เชื่อมต่อกัน ผ่านปฏิสัมพันธ์อันน้อยนิดในความสัมพันธ์เล็กน้อยระดับนาโน แม้ว่าปีที่แล้วเทรนด์การออกเดทจะเน้นไปที่การเป็นตัวละครหลักที่สร้างเรื่องราวของตัวเอง และการสำรวจความสัมพันธ์ในแบบสบายๆ แต่ในปีนี้คนโสดกล้าที่จะลุกขึ้นมาทำเพื่อตัวเอง ด้วยการมีจุดมุ่งหมายที่ชัดขึ้น และทำให้เส้นทางการเดทเป็นของตัวเองอย่างแท้จริง
Great. So today we launched our Year in Swipe report in Thailand. So this is looking at the report um, and the dating trends of twenty twenty-four and looking forward to the predictions of what dating is gonna look like in twenty twenty-five. As part of Year in Swipe, there are three key themes. So the first one is loud looking. So being very loud and intentional about your dating and your purpose and who, who you're looking for. So whether it's, um, a golden retriever boyfriend or a gamer girlfriend or whomever it might be, being very loud and intentional. Um, the good news is the situationships are out the door. Um, goodbye situationships, hello loud looking and being very purposeful. The second one is Kismet, so a play on Kismet, which is fate and destiny. So finding, um, joy in spontaneity and finding those meet cute moments in potentially the, the unknown. So going on a sweaty hike and finding that meet cute moment, or doing a pottery class and finding that, that joyful moment. Um, that's the second trend. And the last trend, um, is nano-ships. So this is all about finding joy in micro connections. So a fleeting glance in a coffee shop, um, a chat on the train, finding connections and joy in all of those, um, small moments, um, really just building up positivity, um, and in the lead up to finding the one. So taking joy in, in small moments in the in the lead up to Hopefully finding your person. So that's um, the key trends that came out in this year's Year in Swipe.
ค่ะขออนุญาตแปลสรุปนะคะก็คือสำหรับงานในวันนี้นะคะเอ่อเราเป็นเรามีการเปิดตัวนะคะตัวรายเอ่อรายงาน Year in Swipe นะคะหรือว่า Year in Swipe Report ซึ่งเป็นการรายงานแนวโน้มการเดทนะคะของปี สองพันยี่สิบสี่ ต่อเนื่องถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะคะซึ่งในตัว Report Year in Swipe เนี้ยมันก็มีสามเอ่อเทรนด์หลักๆนะคะที่เป็นเทรนด์ของการเดทในช่วงนี้ไปจนถึงปีหน้านะก็คืออันแรกเป็นเรื่องของ Loud Looking หรือว่าการต้องการความชัดเจนแบบตะโกนนะคะก็คือเราต้องชัดเจนเลยว่าเรามองหาความสัมพันธ์รูปแบบไหน จุดประสงค์การเดทคืออะไร ต้องการคนประเภทไหนที่จะมาเชื่อมต่อกับเรานะคะเช่นเราอาจจะหาคน type หมาเด็ก หรือเราอาจจะหา แฟนสาวที่เป็นเกมเมอร์นักเล่นเกมนะคะพวกเกมเดาใจหรือความสัมพันธ์ไม่มีชื่อต่างๆเนี่ยกำลังจะตกยุคแล้วนะคะด้วยด้วยเทรนด์นี้ ต่อมาเทรนด์ที่สองนะคะก็คือเทรนด์ Kiss-met ก็คือการที่ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับมันเป็นการเล่นคำอย่างหนึ่งคือแทนที่จะปล่อยให้ชะตาฟ้าลิขิตเนี่ยเราก็อาจจะมีการวางแผนแบบวางแผนแบบไม่วางนะคะก็คือให้ทุกอย่างความสัมพันธ์ความสุขเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบธรรมชาตินะคะอาจจะมีการชวนกันไปทำกิจกรรมที่ไม่เคยทำเช่นไปเดินป่าไปปั้นหม้อเพื่อที่จะหาโมเมนต์หวานๆเล็กๆแบบนี้นะคะให้เป็นสิ่งที่เชื่อมต่อแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ต่อไป แล้วก็เทรนด์ที่สามก็จะเป็นเทรนด์เรื่อง Nano-ship นะคะหรือว่าความสัมพันธ์ที่เกิดจากโมเมนต์เล็กๆน้อยๆนะคะอย่างเช่นการสบตากันในร้านกาแฟการได้คุยกันสั้นๆในรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นโมเมนต์เล็กๆที่มันสร้างความสุขเล็กๆทำให้เราเพิ่มพลังบวกให้กับชีวิตเราได้ค่ะ